อ่าฮัลโหล ครับก่อนอื่นก็สวัสดีนะพี่น้องชาว bestrade Precision ทุกคนนะครับ ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราเริ่มมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ ก่อนอื่นผมอยากจะชื่นชมว่า นะกลุ่ม คิว ซี ซี ที่ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อยเราได้ พบกับความสำเร็จในเบื้องต้นแล้วนะครับ ถึงแม้กิจกรรมเราจะเพิ่งเริ่มต้นก็จริง แต่จริงๆ ถ้าเรามองดีๆ ระหว่างทางเรามีอะไรสำเร็จไปแล้ว นะ อะไรบ้างนะครับ พอเราเริ่มกิจกรรมจะเห็นได้ว่าเราก็มีความกระตือรือร้น แต่ละคน ก็พยายามที่จะหากลุ่มนะที่มีไอเดียคล้ายๆกัน หรือว่าแลกเปลี่ยนไอเดียกัน มีการรวมตัวกันมีเกิดความสามัคคีกันนะแลกเปลี่ยนกันจับกลุ่มกัน แล้วก็คิดที่จะพัฒนานะครับ คิดหัวข้อดีๆออกมา ผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นแห่งความสำเร็จ เราสำเร็จไปถึงขั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ก็พยายามต่อไปในขั้นที่สองขั้นที่สามที่ผ่านมาก็ยินดีกับกลุ่ม นะ สมุดพกความดีนะ แล้วก็กลุ่มกลุ่มนี้อาจจะจะเรียกว่าธนาคารความดีเพราะ เขียนคำว่าธนาคารความดี นะยากเหลือเกินนะ ก็เนื่องจากเป็นหัวข้อที่ดีนะมีเนื้อหาที่ดีก็เลยได้รับคัดเลือกนะครับเข้ามาเป็นรอบรอบลึกๆเข้ามานะครับ แล้วก็ได้เอามาปฏิบัติจริงๆนะครับ ก็ได้มีการ คุยกันว่า นะให้แต่ละคนเขียนคอนเซ็ปต์ความดีนะสำหรับผมเองก็เขียนส่งไปนะครับ ให้กับคุณครูนวรัตน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ การทำความดีเนี่ยนะจริงๆแล้วผมคิดว่ามันไม่ได้ยากนะแต่ก็ไม่ง่ายนะนะครับ เพราะบางอย่างมันติดเป็นความเคยชินเป็นนิสัยนะครับ เราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับ สำหรับผมแล้วทำความดีถ้าทำง่ายๆนะครับ ก็เริ่มต้นจากการที่เราที่ตัวเราเองก่อนนะเรา control เราไปคาดหวังคนอื่นไม่ได้ แต่เราทำตัวตัวเราเองก่อนได้นะครับ ก็เริ่มจากคิดดีนะครับ ถ้าเราคิดดีคิด positive นะเราอย่าไป มองโลกในแง่ร้ายนะครับ เราเจออะไรที่เราไม่พอใจ เราอย่าเพิ่งไป สรุปเอาเองว่า มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะ เพราะเรายังไม่ได้ถามถูกไหมฮะเพราะเริ่มจากการคิดดีก่อน อย่าเพิ่งคาดอะไรไปในเชิงลบนะครับ คิดดีอยู่ทุกๆวันเนี่ย เราก็สดใสแจ่มใสนะมีใครอยากแก่เร็วบ้าง ไม่มีนะมีใครอยากหน้าใสบ้างเรามี นะคิดดีทำให้หน้าใสนะคิดดีทำให้เรานะสดชื่นนะ ถัดไปเราคิดดีแล้วเราทำดีนะครับทำดีก็คือว่าเราก็ ลงมือทำในในสิ่งที่เราคิดว่าดีนะครับทำยังไงทำดีนะง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราอยู่ในองค์กรเนี่ยมีใครลืมของไว้เราก็หยิบของเอาไปคืนเขานะครับ ใครลืมนะ เปิดไฟทิ้งไว้เราเห็นเราก็ช่วยกันนะปิดนะครับ อะไรที่มัน มีโอกาสทำให้เกิดอุบัติเหตุเราก็ช่วยกันนะฮะช่วยเคลียร์ช่วยอะไรต่างๆคือพวกนี้เล็กๆน้อยๆคือการทำดีแล้วนะครับก็ลงไปถึงเรื่องงานเรื่องอะไรที่มันใหญ่โตเนี่ยคือเราทำอยู่เสมอเนี่ยสม่ำเสมอมันมันชินนะครับ ผมเคยเคยฟัง ผู้อำนวยการของทางโรงพยาบาลกรุงเทพเขาพูดถึงว่าเขาอยากจะพัฒนาองค์กรโรงพยาบาลเขานะครับ ก็มีการต่อต้านเลยนะครับคือต่อต้านไม่ใช่ว่ามาประท้วงแต่ว่าต่อต้านทางความคิดว่ามันยากมันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่เขาบอกไม่เป็นไร นะเขาก็เชิญแขกมาเรื่อยๆมาดูงานเพราะแขกจะมาเขาก็ต้องรีบผักชีโรยหน้า นะ แต่คราวนี้เขาเชิญแขกมาเรื่อยๆเลยมาทุกเดือนเลยแขกมันมาอยู่เรื่อยๆเลยต้องผักชีโรยหน้าทุกเดือนเลยจนสุดท้ายไอ้สิ่งที่ทำให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยผักชีโรยหน้ามันชินกัน มันกลายเป็นนิสัยไป นะก็แปลว่าอะไรแปลว่าฝึกทำทุกวันนะคุณก็ชินเองไม่มีอะไรยากนะครับ อ่าเราคิดดีทำดีสุดท้ายยังไม่สุดท้ายเราพูดดีด้วยนะครับสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยมันสะท้อนถึงตัวเราข้างในเราลึกๆนะครับเพราะฉะนั้นก่อนจะที่เราจะ ว่าใครหรือว่าติใครเนี่ยนะ เราอาจจะกลับนิดนึงแทนที่จะเป็นประโยคบอกเล่าเป็นประโยคคำถาม เอ๊ะทำไมถึงทำอย่างนี้เหรอนะฮะเอ๊ะทำไมมันถึงเกิดอย่างนี้ขึ้นอ่าเขาเล่าออกมาอ๋อเราอาจจะที่เราคิดอยู่ผิดก็ได้นะครับมันทุกอย่างมันก็เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ นะแล้วสุดท้ายก็คือทำเผื่อนะฮะที่ผมเขียนไว้ทำเผื่อก็คือว่า อย่างในใน ครอบครัวเราเองเนี่ยนะเราคิดว่าโอ้เดี๋ยวแฟนเราทำงานเสร็จกลับมาคงจะเหนื่อยนะนะเตรียมน้ำไว้ให้ นะผมคิดว่าเขาก็ดีใจนะเราเผื่อเขาไว้เราคิดเผื่อเอ๊ะเดี๋ยวจะออกไปจากเดี๋ยวจะออกไปแล้วนะเอ๊ะเขาจะลืมโน้ตลืมนี้หรือเปล่าเตรียมไว้ให้ก็เผื่อเขาเพื่อนร่วมงานก็เหมือนกันนะครับเราก็ทำเผื่อเขาได้งานที่เราจะส่งต่อไปเขาเอ๊ะถ้าเราเผื่อไปนิดนึงเขาน่าจะทำง่ายขึ้นนะนะทำเผื่อหัวหน้าเรานะเขาน่าจะไปนะอาจจะลืมตรงนี้หรือเปล่าทำเผื่อเขาทำเผื่อลูกน้องได้ด้วยนะครับถ้าช่วยๆกันแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างมันก็ จะเกิดความสามัคคีกันมากขึ้น นะครับก็เราทำเยอะๆนะครับก็เดี๋ยวคงจะต้องฟังจากทางทีมงานว่าเราจะไปสะสมในธนาคารยังไงเอ๊ะจะมีดอกเบี้ยหรือเปล่านะ ถ้ามีดอกเบี้ยก็ยิ่งดีนะก็ผมคิดว่า เป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้เริ่มกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับก็ขอให้ ทุกคนปรบมือกับความสำเร็จเบื้องต้นที่เรามีนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ